จากกรณีการหายตัวไปของจ่าเอกอธิวัฒน์ ทิติพงษ์ไพศาลอายุ สามสิบสอง ปี เป็นข้าราชการทหารเรือในสังกัดกองพันสารวัตรทหารเรือที่สอง พื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้เขียนจดหมายสั่งลาไว้ที่บ้านพักก่อนจะหายตัวออกไปจากบ้านพักในพื้นที่บริเวณกิโลเมตรที่หกตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับมาจนวันนี้รวมระยะเวลาหกวันแล้วที่ได้หายตัวจากบ้านไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับทางหน่วยงานต้นสังกัดคือกองพันสารวัตรทหารเรือนั้นก็ได้มีการออกค้นหากันอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่พบและในวันนี้ก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยกู้ภัยสัตหีบจำนวนรวมกำลังกว่าหนึ่งร้อยนายเลยทีเดียวนะครับในการปูพรมออกค้นหาจ่าเอกอธิวัฒน์บริเวณพื้นที่โดยรอบรัศมีสองกิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ป่าเขานะครับโดยทางญาตินั้นเชื่อว่า แม่หมอที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นั้นได้นำดวงชะตาไปตรวจดูและแจ้งว่าจ่าเอกอธิวัฒน์นั้นได้เดินอยู่ในป่าที่ใดที่หนึ่งอยู่ใกล้กับจุดที่พักนะครับซึ่งการค้นหาตลอดทั้งวันก็ไม่พบหรือไม่พบร่องรอยของจ่าเอกอธิวัฒน์แต่อย่างใด จนมาในขณะนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาก็ได้รับรายงานล่าสุดจากทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ได้รายงานมาว่าได้พบจ่าได้พบตัวจ่าเอกอธิวัฒน์ ไปปรากฏตัวอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลในเบื้องต้นแต่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าชัดเจนหรือไม่นะครับ ก่อนที่จ่าเอกอธิวัฒน์นั้นจะขอให้ทางหน่วยงานตำรวจนั้นส่งตัวขึ้นรถ น่าจะเป็นรถโดยสารจากจังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อที่จะมาลงปลายทางที่อำเภอสัตหีบแห่งนี้ ซึ่งทางหน่วยงานรวมถึงทางญาตินั้นก็คาดหวังและภาวนาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความจริงคือจ่าเอกอธิวัฒน์นั้นยังมีชีวิตอยู่และกำลังเดินทางกลับมาที่นี่เพื่อที่จะมาพบหน้าครอบครัวและมาพบหน้าเพื่อนพ้องรวมถึงสิ่งต่างๆสิ่งดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นในหลังจากนี้นะครับเราก็มาภาวนากันนะครับว่าขอให้เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นความจริงนะครับและขอให้การรอคอยในครั้งนี้เราจะได้พบตัวของจ่าเอกอธิวัฒน์ ตามที่ได้รับรายงานมาล่าสุดในตอนนี้นะครับซึ่ง คาดว่ารถตู้โดยสารคันต่อไปนะครับน่าจะมาถึงบริเวณที่แห่งนี้ช่วงประมาณเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งก็เจ้าหน้าที่นั้นก็กำลังเฝ้ารออยู่ณจุดปลายทางของคิวรถจากจังหวัดสระแก้วกันนะครับเอาละครับเรามาภาวนาให้เขานั้นได้กลับมานะครับ และขอให้ได้พบตัวเขาตามที่ได้รับรายงานไว้ล่าสุดนะครับ
พี่เรื่องน้องทหารขึ้นรถมาหรือเปล่าอะพี่
ไม่มีครับ
อ่ะเดี๋ยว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 เบื้องต้นนี่คือทาง
คืออ่าก็ คือว่าเขาไปซื้อตั๋วอยู่ท่าท่าวัฒนา
ใช่ครับอ่ะพี่เดี๋ยวพี่พี่ฟังผมนิดนึง ใช่ครับซื้อตั๋วขึ้นท่าวัฒนาตอนนี้ตำรวจยืนยันว่าขึ้นรถคนชื่อบอยมาตอนเนี้ยพอมาจอด
อ๋อบอย บอยเหรอ
ใช่ใช่
ชื่อบอยใช่ไหม
ตำรวจ
บอยก็คือว่าบอยบอยระยองครับสายระยอง
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเอาอย่างนี้ คือขึ้นมาเสร็จปั๊บบอยเขามาจอดเติมก๊าซที่บางกระจะถูกต้องไหมแล้วมาเจอรถกับพี่อีกสองคัน
ใช่ใช่
อ่าปั๊มก๊าซเอ็นทีวีนะ หลังจากนั้นอ่ะบอยเขาจำไม่ได้หรอกว่าคนเนี้ยอยู่ในรถเขาหรือเปล่า
ใช่
ตอนเนี้ยมันมีมันมีสะกิดใจอยู่นิดนึงว่าตอนที่ข้าบอยเขาบอกเขาเข้าห้องน้ำก็เดินมาปั๊บเห็นคนเนี้ยยืนส่องกระจกอยู่แต่ทำไมอ่ะเขาตีตั๋วมากิโลสิบแต่เขาไม่ได้มาลงกิโลสิบเขาอาจจะขึ้นรถผิดคันหรือรถขึ้นรถผิดขึ้นมาหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าครับผมมีมาสามคนแต่
ตอนนี้ผมอยากจะส่งรูปไปให้พี่ดูอ่ะ
แต่แต่มีแต่มีมามาขึ้นจากวัฒนาคนหนึ่งจริงๆแต่เขาผมยาว
ผมยาวไม่ใช่
ยาวแล้วเขาว่าเป็นทนายความ
อืม
แต่ผมดูแล้วหุ่นไม่น่าใช่เป็นทนายความหรอกเพราะว่าตัวดำเลย
ตอนนี้ผมอยากจะให้ผมจะส่งรูปไปให้พี่ดูก่อนว่ามันคนคนนี้อยู่มีอยู่ในรถพี่ไหม ได้ไหมพี่เดี๋ยว add ไลน์หน่อย
เอาได้ อะไรยังไงอันนี้
เอาพี่พี่พี่มี ไอ ดี ไลน์ไหม
ไอ้มีอ่าเดินสามหนึ่งครับ
ครับในวินาทีหลังจากนี้นะครับเราได้มาอยู่กันที่หน้าบ้านของจ่าเอกอธิวัฒน์นะครับซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ของหน่วยกองพันสารวัตรทหารเรือที่ได้หายตัวไปถึงหกวัน ในตอนนี้ก็ได้รับข่าวดีว่าเขานั้นได้เดินทางกลับมาแล้วนะครับและในขณะนี้ทางพี่ชายของเขาและทางญาตินั้นได้กำลังรับตัวของเขากลับมาบ้านเดี๋ยวเราจะได้พบกับเขากันนะครับซึ่ง ในโอกาสต่อจากนี้นะครับเราจะได้เห็นความสุขและความประทับใจที่เกิดขึ้นของครอบครัวนะครับที่ได้ทราบว่าน้องชายและญาติของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่หลังจากที่ได้หายตัวไปถึงหกวันนะครับ ครับในตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสำคัญแล้วนะครับของการกลับมาของจ่าเอกอธิวัฒน์นะครับซึ่งได้เดินทางกลับมาสู่บ้านของเขาและหน่วยที่ตั้งอย่างปลอดภัยตอนนี้ทางญาติก็ได้มารับตัวกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเขากันนะครับ อ่า นี่นะครับก็ผู้พันสารวัตรนะครับ กองพันสารวัตรทหารเรือที่สองก็ได้มารอรับกลับบ้านนะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ เพื่อนๆทหารนะครับก็มาเฝ้ารอการกลับมานะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันนะครับ อ่า นี่นะครับก็เป็นเพื่อนทหารนะครับที่มาเฝ้ารอการกลับมาของ จ่าเอกอธิวัฒน์นะครับ พี่ดับรถอะไรกันนะครับ ยินดีกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับพี่ โอเค นี่นะครับก็เป็นภาพความประทับใจนะครับ ที่วันนี้จ่าเอกอธิวัฒน์ที่ได้หายตัวไปถึงหกวันก็ได้เดินทางกลับมาบ้านกับพร้อมครอบครัวนะครับ แล้วก็เพื่อนทหารยังปลอดภัยนะครับ ซึ่งสร้างความดีใจให้กับพี่ชายที่เฝ้ารอการกลับมาถึงหกวันนะครับ พี่ชายครับอ่า
ครับผม
ขออนุญาตนิดนึงนะครับอยากทราบถึงความรู้สึกตอนนี้
ครับ โอ้ผม
เป็นยังไงบ้างครับพี่ที่ได้เจอน้องชายว่าน้องชายปลอดภัยฮะ
ดีใจมากครับ ครับ ครับน้องชายปลอดภัยครับ ผมดีใจแล้วครับแล้ว
ครับ พี่ได้พูดคุยกับน้องเขาไหมครับว่า
ก็เบื้องต้นเบื้องต้นน้องชายผมยังไม่พร้อมนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
มันยังเหนื่อยอยู่ครับ
ครับ ครับ
ครับ ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์อะไรครับ
แล้ว ครับในเบื้องต้นพอที่จะบอกได้ไหมครับว่าเป็นยังไงน้อง
เออน้อง เขาเดินไปเรื่อยนะครับ
ไปถึงนู่นเลยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ครับ
ผม
ตอนนี้ปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
ปลอดภัยดีครับ ผม
ครับ
ผมดีดีใจมากแล้วก็ขอบคุณผู้บังคับบัญชาครับ
ครับ ครับหลังจากที่ได้มีการพบตัวจ่าเอกอภิวัฒน์แล้วนะครับทางกองพันสารวัตรทหารเรือที่สองได้มีการดำเนินการยังไงต่อครับจากเรื่องนี้
ก็ถือว่าวันนี้เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะครับที่ เราได้พบตัวจ่าเอกอธิวัฒน์
ครับ
กำลังพลที่ มีคุณค่าของของกองพันนะครับ ซึ่งพวกผมและกำลังพลทุกนายก็รู้สึกยินดี ดีใจมากที่ได้พบตัวนะครับ หลังจากนี้ก็คือ สิ่งที่แล้วแล้วมาเนี่ยคือทางกองพันเนี่ยเราก็รับทราบปัญหาอยู่แล้ว เราพยายามจะช่วยเหลือเขา ช่วยเยียวยาให้เขากลับมามีชีวิตที่ ดีเฉกเช่น คนทั่วๆไปเหมือนเดิม ไม่มีการซ้ำเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีอะไรเราจะช่วยเหลือกัน เปรียบเสมือน ครอบครัวที่น่าอยู่เช่นเดิมครับ
ครับพี่ครับอ่าพี่เป็นทางพี่ชายอยากจะฝากถึงทางกองพันสารวัตรทหารเรือและกองทัพเรือยังไงกับเรื่องนี้ครับ
อ่าครับต้องกราบขอบพระคุณผู้พันนะครับที่ เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันแรกเลยครับ ท่านไม่ได้นิ่งนอนใจเลยเขาขอบคุณนะครับขอบคุณมากแล้วก็
ครับครับผม
ชุดค้นหาแล้วก็มูลนิธิแล้วก็ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ก็ ไม่ได้นี่
ครับ
<laughs> เต็มกำลังครับ
ครับ
และเพื่อนฝูงเขาก็ ช่วยเต็มที่นะครับ
ครับ
แล้วผู้บังคับบัญชาก็เต็มที่เลยครับวันนี้
ครับ ณวินาทีนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ผมพูดอะไรไม่ออกผมดีใจมากครับได้ได้น้องชายกลับมาครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ต้องขอบขอบคุณผู้พันอีกรอบครับผู้พันเหนื่อยนะครับผู้พันครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ ที่ไม่ทอดทิ้งน้องชายผม
ครับผม
ครับยังไงผมฝากนะครับฝากฝากครับผม
ครับผมเดี๋ยว ดูแลต่อครับ
ขอบคุณมากผมไม่รู้จะพูดยังไง ทุกคนดีมากครับ
ครับ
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 ผู้พันผู้กองแล้วก็เหล่าบรรดาทหารสารวัตรทหารเรือทุกท่าน รวมถึงผู้ใต้บังคับบัญชาหลายๆคนที่มาในวันนี้ นะครับ
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับ